โอ้ย ฝนไม่ตกก็กิน จัดให้ตลอดดูโตไวมาก อนาคตพ่อพันธุ์เลยนะเนี่ยได้สูงๆเลยสองตัวเลย วัยเดือนเศษโตไวมากปึ๊กเลย ไอ้ที่กินหญ้าก็กิน ไอ้ที่กินฟางก็กินฟางไป ฟางใหม่ๆชอบจัดเลยแกะ คงจะหอมอ่ะดูแล้ว ถึงฝนไม่ตกก็มีให้กิน ก็เลยเป็นแบบอาหารที่ปกติของเขาแล้ว นี่สาวรุ่นวัย3 เดือนเศษๆเนี่ย ปึ๊กลูกครึ่งดับเปอร์แม่ซานต้าลูกผสมนะครับ โอ้มานี่กันหมดเลยออกกล้องออกกล้อง เลี้ยงง่ายจริงๆอย่างที่เห็นนี่แหละ สำหรับที่นี่เราฝึกให้กินฟางแห้งเป็นหลักเลย ไม่ยากเลยปล่อยให้หิวแค่นั้นแหละ กินเอง แรกๆกันนะ ไปมาก็ขาดไม่ได้เลยทีนี้ฟางแห้ง หน้าแล้งดีหน้าฝนดีเลยฟางแห้ง ต้นทุนถูกกว่าหญ้าหน่อย ถ้าเป็นหญ้าแห้งก็จะแพงหน่อยแต่ฟางอัดก้อนแห้งมันจะถูกกว่า ต้นทุนถูกกันเยอะ ถ้าแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเราเก็บเกี่ยวก็เก็บมาใส่ได้เลยไม่ต้องซื้อต้องหากันง่าย ขอกันได้ เยอะฟาง แต่ถ้าง่ายคือที่เขาอัดก้อนขาย แกะชอบมาก กินอย่างที่เห็นเลย ใครเอาไปต่อจากเราก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันแกะ ก็กินฟางเป็นหลักเลย ฟางกับหญ้านี่ชอบ อย่างอื่นไม่มี เพิ่มเติมคือกฐิน